สวัสดีครับวันนี้อยู่กับไลท์แสงสุดท้ายก็เกมอะไรนะ Surgeon อะไร Simulator 2013 อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ครับเหมือนเกมฆ่าคนดูวิธีการเล่นนะครับ เล่นยังไงวะอะไรกำมือกำมือแล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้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 เย็ดเจ็ดเท่เบื่อแล้วทุกคนเบื่อแล้วทุกคนเลยเย้โอ้โหเป็นมุกที่เล่นกันมาเนิ่นนานครับมุกนี้ครับ มุกเบิร์หลักทุกคนเลย ฮะ ไหนยังไง มากดแบ็ค ไหนอะ ไหนไหนเราต้องผ่าตัดผู้ป่วยครับรู้สึกก็จะเป็นโรค หัวใจอกหักมาครับ ต้องเอาผ้าคลุมหน้าศพไว้ก่อนนะครับโอ้โหอันนี้จับได้แม่นมาก ผ้าคลุมหน้าศพไว้ครับแล้วก็ อะไรเนี่ยขวดน้ำ ฮึบอ้าว เฮ้ยเอาผ้าคลุมศพล่วงไอ้เหี้ย กินน้ำหน่อยไหมไหนติดก่อนมึงจะตายเดี๋ยวกูไปกวดน้ำให้เดี๋ยวไปกวดน้ำให้ เดี๋ยวไปกวดน้ำให้เดี๋ยวไปกวดน้ำให้เดี๋ยวไปกวดน้ำให้ ทิ้งเลย เอาอะไรดี เงบเงบ นี่มึง ชี้หน้ามันเดี๋ยวมึงจะต้องตายแล้วมึงรู้ไหม มึงรู้ไหมมึงจะต้องตายเลยครับมึงรู้ไหมฮะ มึงรู้ไหมมึงรู้ไหมนี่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 จิ้มก่อนจิ้มก่อนจิ้มจิ้มจิ้มเป็นขี้เลย นะครับเราต้องทำการเคาะครับเคาะก่อน โป๊ก โป๊กเคาะก่อน <laughs> เกมไม่โคตรเหี้ยเลยสัส กำเบ กำเบ ฮึบฮึบฮึบ เย่เบอร์ทุกคนเลย มา จับก่อน เอาเฮ้ย คัตเตอร์บัตกู ไม่เคาะเคาะ ยังไงโป๊ก โป๊ก โป๊ก เอาติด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 ออกสิเว้ย โอ้โหนี่เป็นการโอ้โหโอ้โหดูพลังเลือดลดครับโอ้โหลดได้โหดมาก โอ้โหโหโอ้ยนี่กูแค่จะเอาซี่โครงออกแล้วเนี่ย อะไรมันจะเละขนาดนี้ โอ้โห ซี่โครงได้เละลงไปที่โรแล้วครับ เราจะเริ่มควานครับ หยิบตับหยิบปอด <laughs> ก็เตือนเลย โอ้ มะเร็งกินแน่เลยดูปอดมันดิดำเมี่ยง <laughs> มึงดูปอดมึงเลย เดี๋ยวดูปอดมึงดิ ตื่นขึ้นมาไอทิศ ปอดวางไว้กับมึงแล้วกัน ฝากไว้ก่อน อะไรต่อดีครับ วานท้อง หยิบอะไรได้ไม่มีเลย ก็กูเป็นหมอนะมึง ใครเล่นเกมนี้จบมันก็ให้ไม่จบปริญญาเอกเลย เฮ้ย โอ้โหตกใจ มึงน่าจะตายตั้งแต่กลัวหยิบปอดมึงออกมานะมึงไม่มีอากาศหายใจนะเว้ย มึงเคยปอดร่วง แล้วยังไงต่อ นั่น ใกล้ตายแล้ว ถามไม่ยิงเถอะ มันจะเล่นยากเลยขนาดนี้วะ ลำวง เอาจับไม่ได้อีก เอา อะไรเนี่ย ใส่ไว้ มึงตายแน่ เฮ้ยนานแพ้เลย เดี๋ยวเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขอใหม่ขอใหม่ คุณทำไมนิ่งไว้เดี๋ยวคุณต้องตายแน่นอน จับผ้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บงี้คุ้มงอนคุ้มหน้าศพ อ้าวไอ้เหี้ยหลุดหลุดอ้าวไหนกำมือ นี่ต้องโชว์กันว่ากูรักมึงนะเพื่อน เพื่อนกูรักมึงนะ แล้วยังไงต่อ นี่คือหมอเถื่อน ตี โป๊ก งัดต้องงัดใช่ไหม จะทำยังไงวะ ทำไงเรื่องมันถึงจะลดน้อยวะเนี่ย นี่เนี่ยตี นี่โอ้โหเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้ยตีหลุดจะมาเป็นแท่งเลย นี่ดูดิซี่โครงนาย อ้าว พันกัน เฮ้ยมึงเอาเฮ้ยนาฬิกากูมึงแดกนาฬิกากู ไหนไหนไหนนี่ไง นี่ไง เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮียแม่งติด เอางัดออกมา แม่งติด พอเถอะเดี๋ยวมันตาย แค่นี้เลือกกันลดไม่หยุดแล้ว ดึงหักซี่โครงหักไม่ออก อะไรวะเนี่ย เอาไม่ออกอีกติดซี่โครง ตายยากนะใช่ไหม ออกเงินนะต้องใช้ตัวช่วยครับ นี่ นี่ตีแม่งเลย อะไรวะ อะไรเนี่ยกูจะช่วยคนนะเว้ย โอ้ยโอ้ยทิ้งเลย แค่จะผ่าตัดหัวใจให้เฉยๆอะ ไอ้ ออกยากเหลือเกินมึงไอ้ อะไรเนี่ยเอ้ยได้แล้วอึ๊บอึ๊บได้ปอดแล้วอึ๊บนี่ครับเป็นอาการของอาการปอดเหตุ มันแล้วก็ทิ้งไป รู้สึกเหมือนปอดมันตุ้มๆต่อมๆ พอเถอะครับไม่น่าไหวเอ้ยเฮ้ย หมามหลุดไอ้ตับหลุด ไม่ได้เอาตับออกมาด้วย มันออกไปเนี่ยวะ มีอุปกรณ์อะไรที่มันฆ่าได้บ้าง นี่ นี่แน่นี่ นั่นทะลุหัวใจตายห่า คนไข้ตายเรียบร้อยเลยครับพอเถอะไม่ไหวแล้ว